สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ กับครูพฤกษากิตินรนันท์ค่ะ ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ reproduction art นะคะ ก็คือเหมือนกับการลอกเลียนแบบผลงานศิลปินค่ะ เรามาดูความหมายของ reproduction art กันก่อนนะคะ ความหมายของ reproduction art คืองานศิลปะที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ โดยใช้แบบภาพที่ศิลปินระดับโลก ในอดีตได้สร้างสรรค์เอาไว้ มาสร้างใหม่ทำให้เหมือนหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ด้วยการใช้เทคนิคการลงสีที่เหมือนกัน การใช้รายละเอียดต่างๆ ให้ใกล้เคียงกับต้นแบบมากที่สุดค่ะ หลักการในการเลือกผลงานศิลปะเพื่อที่ตัวเราเองนั้นจะนำมา reproduction นะคะ อันที่1ค่ะ เราควรพิจารณาจากด้านทัศนธาตุทั้งรูปร่าง รูปทรง สีสัน ที่ศิลปินใช้ในการสร้างสรรค์ค่ะ ด้านที่2ค่ะ พิจารณาหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์ที่ศิลปินใช้ในการสร้างสรรค์ค่ะ ด้านที่3 พิจารณาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลป์ของผลงานต้นแบบ รูปแบบ การสื่อความหมาย และการตีความค่ะ เรามาดูกันว่าในแต่ละด้านนั้นเราสามารถพิจารณาได้อย่างไรบ้างค่ะ ด้านที่1ค่ะ เป็นการพิจารณาด้านทัศนธาตุทางด้านการใช้รูปร่าง รูปทรง การใช้สี การใช้เส้น ที่ศิลปินใช้สร้างสรรค์ค่ะ ภาพนี้มีความชัดเจนในเรื่องของการใช้สี ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบ การใช้เส้น ภาพนี้ชื่อว่าภาพ The Starry Night ค่ะ ของฟินเซนต์ ฟานโก๊กค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันว่าวิธีการของศิลปินที่นำมาใช้นั้นจะสามารถ reproduction เป็นอย่างไรได้บ้างนะคะ การ reproduction นั้นเราไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเฉพาะงานจิตรกรรม ประติมากรรม หรือสถาปัตยกรรมค่ะ เรามีงานอื่นๆ นอกเหนือจากงานประเภทพวกนี้ได้ เช่น ภาพถ่าย ภาพพิมพ์เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างภาพแรกนี้มีการนำการใช้สี การใช้เส้น การจัดองค์ประกอบของศิลปิน อันนี้คล้ายกับว่าเป็นการลอกเลียนแบบในเป็นภาพวาดออกมาใหม่นะคะ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าเป็นการ reproduction ก็จะยังไม่เหมือนภาพต้นแบบที่เป็นของศิลปินผู้วาดเองนะคะ แต่จะเป็นการนำจุดเด่นของผลงานชิ้นนั้นมาสร้างสรรค์เป็นผลงานชิ้นใหม่ค่ะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการนำงานของฟินเซนต์ ฟานโก๊ะมาใช้ในการออกแบบผลงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ผลงานศิลปะนี้เป็นการถักด้วยผ้าบนลงบนผ้านะคะ จะเห็นว่าผลงานนี้จะเน้นเรื่องของการใช้เส้นเป็นส่วนประกอบ องค์ประกอบต่างๆในภาพ The Starry Night นะคะ รวมทั้งเรื่องของการใช้สี ที่เป็นสีคู่ตรงข้ามค่ะ ภาพต่อไปค่ะ The Scream ของ Edvard Munch นะคะ ภาพนี้มีการลอกเลียนแบบโดยใช้ลักษณะของภาพพิมพ์ค่ะ โดยที่ศิลปินยุคใหม่ที่สร้างสรรค์ลอกเลียนแบบหรือ Reproduction Art ศิลปะชิ้นนี้นั้น เขาเน้นไปที่ลักษณะของทิศทางของเส้น จะเห็นว่าภาพพิมพ์ไม้ที่แกะออกมานั้น จะมีลายเส้นที่คล้ายคลึงกับผลงานต้นแบบนะคะ เรามาดูด้านที่ 2 ค่ะ ด้านการพิจารณาหลักการจัดองค์ประกอบ ในตัวอย่างภาพนั้นจะเป็นภาพประติมากรรม แต่ในส่วนด้านภาพขวามือ มีการที่จะประยุกต์ศึกษาการจัดองค์ประกอบ เช่น ตัวบุคคล ลักษณะท่าทาง ลีลาของคนแต่ละคนภายในภาพ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถศึกษาวิธีการจัดองค์ประกอบได้ และถ่ายทอดลงบนผลงานอย่างเช่นภาพขวามือ ที่เป็นการประยุกต์ใช้เป็นภาพถ่ายขึ้นมาค่ะ ภาพที่ 2 เช่นกันค่ะ จะเห็นว่าภาพที่ 2 จะมีการศึกษาเรื่องของผ้าที่นำมาใช้ การประยุกต์ใช้ที่สร้างเป็นผลงานใหม่นั้น นักเรียนก็จะสามารถที่จะเห็นว่าผ้ามีลักษณะใกล้เคียงกัน เราสามารถหาสถานที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับภาพต้นแบบ หรือการวางลักษณะท่าทางของบุคคลของเนื้อเรื่องในภาพนั้น ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราสามารถที่จะ reproduction art ได้ค่ะ ภาพที่ 3 นะคะ ด้านที่ 3 นี้เราจะพิจารณาความรู้ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลป์ของผลงานต้นแบบด้านการสื่อความหมายและการตีความค่ะสองภาพนี้นั้นมีความเกี่ยวข้องกัน เนื่องจากเป็นลักษณะเนื้อเรื่องคล้ายกัน แต่ว่าวิธีการเทคนิคกรรมวิธีของศิลปินที่ลอกเลียนแบบผลงานชิ้นนี้ มีการนำเทคนิคลักษณะของผลงานของตนเองเข้าไปออกแบบใหม่ จะเห็นว่าภาพที่ออกแบบขึ้นมานั้น จะมีลักษณะที่บิดเบือนจากความจริงไป แต่ยังคงเนื้อหาเรื่องราวที่เหมือนกับภาพต้นแบบอยู่ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพ2ชิ้นนี้คล้ายคลึงกันมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ภาพ2ชิ้นนี้นั้นก็มีการลอกเลียนแบบขึ้นมาใหม่ แต่ว่าจะเห็นว่าภาพที่ลอกเลียนแบบที่อยู่ขวามือนั้น จะมีการแต่งเติมเสริมแต่งเข้าไปอีก ภาพด้านซ้ายมือจะเห็นถึงลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนอนหลับอยู่นะคะ ส่วนขวามือเนี่ยจะเห็นถึงความที่แสดงถึงอารมณ์หดหู่ มีการแต่งเติมสีสันเข้าไปอีกนะคะ เมื่อสักครู่เราเห็นวิธีการลอกเลียนแบบผลงานหรือการ reproduction art จากศิลปินต้นแบบมาสู่ศิลปินยุคใหม่ที่มีการลอกเลียนแบบผลงานกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการ reproduction ประโยชน์ข้อแรกก็คือ เพื่อฝึกฝนการสังเกต การสังเกตของเราเกิดจากการที่เรามองผลงานต้นแบบว่ามีการใช้รูปร่าง รูปทรง เส้น สี แสง เงา หรือแม้กระทั่งการจัดองค์ประกอบ การใช้เทคนิคของศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นการระบายสี การใช้สีคู่ตรงข้าม หรือการใช้จุดเด่น มาสร้างสรรค์ลงบนผลงานศิลปะค่ะ ประโยชน์ด้านที่ 2 ค่ะ เพื่อศึกษาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลป์ของผลงานต้นแบบ โดยจากการสังเกตรายละเอียดของผลงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสื่อความหมาย การตีความ เพื่อที่จะนำเสนอผลงานออกมาได้อย่างถูกต้องค่ะ ในข้อนี้เราจะได้ทราบว่าศิลปะที่เราเห็นเกิดขึ้นในยุคใด และยุคนั้นๆ มีจุดเด่นที่แตกต่างจากยุคอื่นอย่างไร และนำมาสื่อความหมายให้ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงประโยคไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึงข้อควรระวังในการ reproduction ค่ะ การเริ่มฝึกฝนผลงานศิลปะนั้นที่เกิดจากการลอกเลียนแบบเป็นสิ่งที่กระทำได้ค่ะ เพื่อที่จะฝึกฝนการสังเกต รูปร่างรูปทรงที่ศิลปินออกแบบ การจัดองค์ประกอบต่างๆ เทคนิคต่างๆของศิลปิน เพื่อที่จะศึกษาและชื่นชม แต่เราก็ต้องเคารพในงานต้นแบบนั้น แต่การลอกเลียนแบบเพื่อนำไปเป็นผลงานตนเองนั้น เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะคะ ในวงการศิลปะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเป็นศิลปิน ถ้าเราอยากเป็นศิลปิน หรือทำงานในวงการศิลปะ ตัวเราเองนั้นจะต้องฝึกฝนเพื่อหาแนวทางของตนเองให้ได้ค่ะ การลอกเลียนแบบผลงานเป็นสิ่งที่ดี หากเราลอกเลียนแบบเพื่อนำมาฝึกฝนพัฒนาตนเอง แต่อย่าลืมว่าศิลปินทุกๆคนมีแนวทางของตนเองค่ะ เกิดจากการฝึกฝนของศิลปินผู้นั้นค่ะสำหรับแบบทดสอบในการ reproduction นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปสแกน QR code นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถที่จะท่องพิพิธภัณฑ์ได้ทั่วโลกค่ะ เราไปท่องพิพิธภัณฑ์กันว่าทั่วโลกนั้นมีผลงานศิลปะมากมายถึงเพียงไหนนะคะ โดยที่นักเรียนสืบค้นผลงานและนำมาศึกษาวิธีการของศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตเรื่องของรูปร่างรูปทรง เรื่องของรูปแบบงาน เรื่องของการจัดองค์ประกอบเทคนิคของศิลปินค่ะ และนำมาประยุกต์สร้างสรรค์เป็นผลงาน reproduct ของตนเองกันค่ะ ค่ะสำหรับเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับท่องพิพิธภัณฑ์ของเรานั้นนะคะ เราจะใช้ที่เว็บไซต์ Google Art and
Culture.
นะคะ ทีนี้นักเรียนจะสามารถ search ใน Google ก็ได้นะคะ หรือสแกน QR code เมื่อสักครู่ นักเรียนจะพบกับหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามีผลงานศิลปะมากมายค่ะ เมื่อเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นี้แล้ว ให้เรากดเลือกที่ Collection ค่ะ ใน Collection จะมีหน้าตาของแต่ละพิพิธภัณฑ์อยู่ ในแต่ละพิพิธภัณฑ์ นักเรียนสามารถกดเลือกพิพิธภัณฑ์ที่นักเรียนสนใจ เราจะเจอกับผลงานศิลปะมากมายในเว็บไซต์ของแต่ละพิพิธภัณฑ์ค่ะ ในแบบทดสอบนี้จะเป็นการที่ให้นักเรียนได้ประยุกต์สร้างสรรค์งาน Reproduct ขึ้นมาใหม่เป็นแบบของตนเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราได้เรียนเรื่องของการ Reproduction Art ไปแล้ว ว่ามีวิธีการลอกเลียนแบบอย่างไร ใช้จากการสังเกต รูปร่าง รูปทรง สี เส้น ของงานต้นแบบของศิลปิน เพื่อที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ศิลปะของงานศิลปะต้นแบบนั้น แล้วนำมาประยุกต์เป็นงาน Reproduct ของตนเองได้ค่ะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้วิชาศิลปะในเรื่องของ Reproduction Art จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน